แซ่บบ่ลูกกับลูกหลานแซ่บบ่ นะแกงเห็ดละโงกแซ่บบ่ลูก หากันนะหากันนะเอาสด
กินไข่มันเหมือนเรื่อง
ดีโอ้ยเผ็ดหลาย โอ้ยโอ้ยแซ่บบ่ลูก น้อง น้องแซ่บบ่กินข้าวกับยายเฒ่า โอ้ยเออแซ่บ โอ้ยแซ่บโอ้ยกินแกะโอ้ยกินเห็ดละโงกว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ป้อนกันเอาป้อนกัน มากินข้าวกับยายทวด ถามยายกันนะยายแซ่บบ่ โอ้ป้อนกันอีกแล้ว โอ้ย แซ่บแซ่บหลายโอ้ย่อยย่อยถือสินยายเอา ไปละบิมพาทิชชู่ไหมล่ะพาทิชชู่มาไหม
เอาผ้า
ไปอ่ะนี่คุณผ่านกระดาษ นั่นก็ได้
จอมมั่วไหม